สวัสดีครับ ผมเจ้าของเพจคณิตศาสตร์สงสัยไหมนะครับ พอดีเห็นข่าวเกี่ยวกับเอ่อเรื่องของสมองความจำเสื่อมเมื่ออายุมากขึ้นนะครับ พอดีผมก็มีญาติผู้ใหญ่ที่ที่เป็นโรคเกี่ยวกับความจำเสื่อมด้วยนะครับ ก็กลัวว่าตัวเองจะเป็น ทีนี้เราสนใจเกี่ยวกับตัวเลขอะไรอยู่นะครับ แล้วก็พอดีไปเจอหนังสือ อันเนี้ยหนังสือเอ่อเกี่ยวกับข้อสอบของนักเรียนประถมนะครับ ระดับประถม ก็อะไรอะ Math Mathematics International นะครับ ก็เหมือนเป็นข้อสอบระหว่างประเทศอะไรพวกนี้นะครับ ก็คิดว่า เออ มันอาจจะถ้าเราคิดคิดโจทย์หรือว่ามีคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นวิธีที่ช่วยป้องกันให้สมองเราเสื่อมช้าลงนะพอดีไปเจอหนังสือเล่มนี้ที่จริงซื้อมานานแล้วครับ แต่ว่าเพิ่ง เพิ่งเห็นนะครับ แล้วก็คิดว่าจะหยิบมาทำทุกวันวันละข้อสองข้ออะไรพวกนี้ก็คิดว่าไหนๆก็ทำแล้วก็คิดว่าจะถ่ายคลิปด้วยแล้วครับ แล้วก็ลงมาเผื่อมีเพื่อนๆสนใจ ต้องการต้องการทำฝึกแก้โจทย์อะไรพวกนี้เหมือนกัน หรือว่ามีน้องๆลูกๆหลานๆระดับประถมนะครับ เข้ามาเข้ามาดูก็โอเค ที่เลือกไอ้โจทย์ประถมมาเนี่ยเพราะว่าคิดว่ามันไม่ไม่ได้มีความต้องใช้ความจำเยอะเกินไปนะครับ ถ้าเป็นโจทย์มัธยมเราต้องจำพวกเอ่อไซน์คอสแทนหรือว่าเรื่องราวต่างๆเยอะนะครับ ถ้าเป็นอนุบาลมันก็จะง่ายไปมันก็จะมีการการแค่บวกกับลบกับจำตัวเลขเฉยๆนะครับ ส่วนถ้าเป็นประถมเนี่ยมันจะพอดีนะมันเหมือนใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะเรื่องของการบวกลบคูณหารแค่นี้นะครับ ก็สำหรับตัวผมเองตอนอยู่ประถมเนี่ยผมก็ยังท่องสูตรคูณไม่ค่อยได้นะครับ ไปท่องได้ประมาณเกือบขึ้นมัธยมละ ถ้าสำหรับน้องๆที่เผื่อหลงเข้ามาดูนะครับ เกี่ยวกับการคูณการหารเนี่ย ถ้าเกิดยังท่องสูตรคูณไม่ได้ก็คงคงไม่เหมาะนักนะครับ ก็คงต้องท่องสูตรคูณให้ได้ก่อนนะครับ โอเค อันนี้ก็ถือว่าเป็น อี พี ศูนย์แล้วกันสำหรับป้องกันความจำเสื่อมด้วยโจทย์ โจทย์เด็กประถมนะครับ โจทย์เลขเด็กประถม โอเค ก็สวัสดีครับ แล้วติดตาม อี พี ต่อไปครับ เจอกันครับ